สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เราพามาชมกับ มิตซูบิชิ TL20 นะครับ สีเหลืองเนี่ยจะตีโลโก้ตีแบรนด์มาเป็นเรียวบีนะครับ ตัวนี้นะ แต่จริงๆเนื้อในเขาเป็น มิตซูบิชิ TL20 ลานดึงเบาน้ำหนักเบารอบดูนะฮะ นี่เร่งไม่สุดนะฮะยังไม่สุด รอบเขาจัดตัวเล็ก น้ำหนักเพียง 4.4 กิโลกรัม ถ้าหญ้าใครบางกว่านี้ก็สบายแน่นอน อันนี้ไปลุยในหญ้ารกๆให้ดูนะครับ ตัวนี้ขายอยู่ที่ 3,300 บาทรวมส่งนะครับ ของแถมครบคัน นี่เร่งประมาณ 60% ถ้าฟังจากเสียงนะ เป็นคันเร่งค้างเดิมจากญี่ปุ่นนะครับ ลานดึงเบาครับ ติดตั้งใบมีด3แฉกขอม ของแท้ญี่ปุ่นนะครับ ในการเทสรอบนี้ ถ้าใครอยากจะได้เครื่องตัดหญ้าที่แบบลุยๆ แต่ไม่ต้องหนักมากนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นคำตอบที่ดีครับ รอบเขาจัดดี ตัดค่อนข้างนิ่งนะครับ สวิตช์กดดับก็สีแดง ด้านท้ายนะครับ ของแถมเป็นใบมีดสายสะพายและก็ชุดเครื่องมือนะครับ3รายการ เลือกใบดีๆครับ จะตัดสนุกครับ เจียใบให้คม อันนี้ใช้3แฉกขอม10นิ้วนะครับ ใครที่ชื่นชอบตัวเล็กๆเบาๆรอบดีๆนะครับ แม่บ้านผู้สูงวัยใช้ได้สบายครับ 3,300 บาทรวมส่งครับ ประกันเครื่อง100 วันดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานครับ ตำหนิไม่มีนะครับ พร้อมใช้งานได้เลยครับ สวัสดีครับ